ฮัลโหล จะมาให้ดูความสกปรกของที่นอนเด้อ อันนี้ที่นอนทุกวันจ้ะ โสโครกมาก แต่เวลาข่อยนอนน่ะ ข่อยสิเอาผ้านี่ปูอีกรอบหนึ่ง ผ้ารอง แล้วถึงจะเอาผ้าคลุมเตียงคลุมอีกรอบหนึ่ง ไปซักละ อ่ะ ให้ดูก่อนนะ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรในนี้นะ อันนี้ก็บ่มีนะ อันนี้เพิ่งดูดไปรอบนึงละ หมดแล้วนะ อันนี้ไส้กรองไม่มีอะไรนะ ไส้กรอง เดี๋ยว ขอฝุ่นก่อน เห็นบ่ ดูดไปรอบนึงละ เมื่อกี้เคาะออกแล้ว ใส่เสื้อโป๊จักหน่อยก็เลย ไปถอดก่อน เปลี่ยนใส่นี่ ประกอบลงไป เสร็จแล้วก็ใส่ อันนี้เขาไม่ได้จ้างมารีวิวหรอก บังเอิญว่าอันเพิ่งดูดซื้อมาก็หากะว่างมาดูด มื้อนี้มื้อแรก ดูดไปแล้วเทื่อหนึ่ง ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเจ้าของเขานะ สิดูดให้เบิ่ง เห็นไหมคะ เห็นที่มันหมุนอยู่บ่ เห็นฝุ่นมันหมุนอยู่บ่ นี่นะ ถอดออกมาให้ดู เห็นบ่คะ เล็กมากเลยนะ กี่ไมครอนไม่รู้ ที่เขาโฆษณาน่ะ เห็นมันเป็นตาดีก็เลยจกมาให้เบิ่ง เหมือนแป้งเลยนะ พวกขี้ฝุ่นในที่นอน ไรฝุ่น พวกอะไรอย่างงี้น่ะ เป็นตาย้านเนาะ โอ้ ถ้าบ่มีเครื่องอันนี้ก็บ่เห็นเด้นี่ ความสกปรกปานนี้ เห็นบ่นี่ ไปละ สิไปดูดอีกรอบก่อน รอบที่สามละ ลืมให้เบิ่งกล่องยี่ห้อนี้ ในเว็บเขาขายน่ะ ว่าเครื่องดูดฝุ่นอะไร พลังไซโคลนอะไรของเขา โหลไซโคลน กับหัวกับหาง ไซโคลน ดีอยู่ มีหัวแถมมาตั้งหลายหัว อุปกรณ์ อันนี้ดูดพื้น ดูดพื้นธรรมดา อันนี้ดูดพวกม่าน ฝุ่นตามม่าน อันนี้จำบ่ได้ ตามม่านคือกันมั้ง ตามซอกลึกๆ อะ จำไม่ได้อะ อันนี้ดีอยู่ อันนี้แหละหัวที่ใส่ว่าหั่นนี่ หัวแบบนี้ ดูดที่นอน ดูดเก้าอี้สำนักงานที่เบาะในรถยนต์ก็ได้นี่ เออ ในรถยนต์ เดี๋ยวข้อยสิไปดูดในรถยนต์อยู่ อันนี้แถมมา ต่อใส่ได้ยาวอยู่ เห็นบ่คะ ยาวนะ เคียดให้ผัวตีหัวผัวก็ได้นี่ มีหัวนี่พร้อม อันนี้ดูดซอก ซอกน้อยๆ นี่ ดูดซอกน้อยๆ มีกระเป๋า กระเป๋าแถมมาใบหนึ่ง กระเป๋าใส่เครื่องอันนี้ แล้วก็ ไหนเนาะ เมื่อกี้เก็บ ไอ้กรองฝุ่นแถมมาอีกอันหนึ่ง โอเค ไปเลยเด้อ